ทุกคนเมื่อนี้จะไปหาเลาะเบิ่งเห็ด <laughs> นะคะเมื่อวานนี่ข่อยกับพ่อใหญ่นะพากันไข้แล้วก็เจ็บคอมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้นะจะพาทุกคนนะไปแวะเบิ่งเห็ดนำป่านะคะทุกคน
Bästa dag för alla idag. Vi avväntar det här är inte någonting som är nytt för oss, men
Producerades av Gunilla Österlund idag. Jag heter Carina Galano Ipsum.
Okej. Så 600 meter. Gamla E22. Okej, vi får vänta här.
ทุกคนมื้อนี้ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ข่อยมาต่างจังหวัดกับพ่อใหญ่นะคะมาเบิ่งรถนะคะทุกคนเพราะว่าพ่อใหญ่นะเราจะเปลี่ยนรถเอารถคันแดงอันเปลี่ยนนะคะราคาทอกันนะคะทุกคนนั่นแหละ เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนก็เลยพากันมาเบิ่งทุกคนข่อยกับพ่อใหญ่นะเมื่อวานนี้พากันเจ็บคอนะคะ <coughs> นั่นแหละข่อยน่ะเอาหวัดจากที่ทำงานน่ะมาติดแล้ว <laughs> นะคะ
ฮะ
ตอนนี้ก็ถ่าเพิ่นนะคะ เพิ่นเลิกงานบ่ายโมง ตอนนี้ก็บ่ายโมง 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเพิ่นก็คงมาค่ะทุกคนพุ่นนะบ้านเพิ่นนะหลังบักใหญ่
Pappret ligger
Mm. Jag har fått det på bild.
Ja, du har fått det.
นี่ค่ะทุกคนแต่ว่าผู้แต่ก็สร้างเถอะเพิ่นอยากได้พ่อใหญ่เราอยากได้ เปลี่ยนกับรถคันแดงวันโวนั่นแหละค่ะ ราคาเท่ากัน อันเพิ่นจะขาย15,000พ่อใหญ่ก็จะขาย15,000ก็เลยตกลงเปลี่ยนกันนะคะทุกคน
Jag Jävlar vilken skillnad.
ตอนขากลับก็จะแวะป่าไปเลาะเบิ่งเห็ดกันนะคะทุกคน วันนี้มาเบิ่งรถนะคะแล้วเมื่อ แล้วพ่อใหญ่ฝรั่งก็จะเอารถคันนั้นนะมาเปลี่ยนเอานะคะ
Now we must find a way home.
มาค่ะเฮาบัดนี้เฮากลับบ้านไปแวะข้างทางหาเห็ดนะคะ สิมีบ่บุเพราะว่ามันร้อนมัน แล้งนะคะฝนบ่ตก
Okay, here is the church. We must go to Tving.
We go samma väg.
Pizzeria. Why they not have any shop? Konstigt.
ทุกคนเอาไปเอามาพ่อใหญ่เปลี่ยนแผน <laughs> มันฮ้อนว่าบ่ต้องจอดดอกว่าซั่นตอนแรกก็จะหาหม่องจอดแล้วก็เลาะย่างป่าจักหน่อยว่าจะเบิ่ง เห็ดนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่น่ะเราเห็น เขาแชร์ในคลิปนะคะว่ามีเห็ดทัด เห็ดอีหยังก็เห็ดมันปูน่ะเกิดแล้วเลยว่าอยู่แถวนี้น่ะมันอยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ นั่นแหละ แล้วที่นี่มันฮ้อนหลายแล้วเลยว่าเราบ่ต้องจอดดอกเราไปกินกะจิบกาแฟอยู่บ้านเราซะพะนะ <laughs> โอ้ย
I think so.
อุ้ย เออจอดฮ่มจักหน่อยฮ้อนคักฮ้อนแน่ ทุกคนเบิ่งดูเตรียมเป เตรียมมันนี่เป็นนางอย่างดีว่าจะไปกันในป่า <laughs> จะเลาะเก็บเห็ดว่าซั่น
Paket sen.
เตรียมกาแฟเตรียม โต๊ะไปอย่างดีว่าจะไปนั่งอยู่ข้างป่าที่มี แม่น้ำนะคะทุกคนแต่ที่นี่หาหม่องจอดรถบ่ได้ เพราะไงแล้วว่าเราเห็นหมู่เราน่ะแชร์คลิป เลาะนั่นนะคะว่ามีเห็ดมันปูเกิดว่าซั่นเราก็เลยเตรียม <laughs> นั่นแหละ ว่าขากลับเพราะมาหาหม่องจอดว่าซั่น โอ้ยละนาย ไปมาเลยไปเลยเลาะ Okay, we can have fika.
Va?
We go up first.
Ja. Här, vi kan sitta här.